มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ความรักความสัมพันธ์ระหว่างโตโน่ภาคินกับนางเอกสาวคนสวยณิชา ถูกจับตามองอย่างหนักหลังถูกโยงเป็นข่าวเมาส์พระเอกแถวหน้าร้องเพลงได้แอบนอกใจแฟนสาวสายแบ๊วทั้งนี้เรื่องราวทุกอย่างทั้งภาพคลิปคำสัมภาษณ์ของโตโน่ต่างถูกขุดออกมา ซึ่งมีคลิปสัมภาษณ์หนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ โตโน่ได้พูดถึงการแต่งงาน เคยคิดเอาไว้หรือไม่ โตโน่บอกว่าเคยคิดไว้เหมือนกันว่า ถ้าแต่งแล้วอยากจะมีลูกเลย แต่ว่าตอนนี้ยังเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ พี่ต้องดูสโมสรฟุตบอล มันยังมีความเสี่ยง พี่ไม่อยากจะเอาคนที่เรารักมาเสี่ยงกับความที่ยังไม่มั่นคง แล้วคนที่เรารักเขากำลังการงานดีมากๆ เขาไม่ควรมามีลูกหรือว่าครอบครัวตอนนี้ พี่และเขาหมายถึงณิชา อยากให้ได้ใช้ชีวิตของตัวเอง อยากให้ณิชาได้ใช้ชีวิตให้เต็มที่ เรียนรู้ชีวิตให้เต็มที่ เรียนรู้มีความสุขให้เต็มที่สุด ก็เลยไม่สามารถจะตอบได้ว่าจะแต่งตอนไหน วันหนึ่งถ้ามันยังใช่แล้วณิชายังรักพี่ และพี่ยังรักณิชา ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว แต่ถ้าวันนั้นมันไม่ใช่พี่ แต่มันเป็นทางที่ณิชาเลือกแล้ว มีความสุขก็แค่คิดว่าเป็นสิ่งที่พี่ต้องยอมรับมัน ฟังชัดๆเรื่องแต่งงาน ย้อนฟังคำตอบโตโน่เรื่องแต่งงาน พูดไว้แบบนี้น่าคิด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ